สวัสดีครับพี่น้องครับ ถ้า บ้านเราหรือสวนเรามีท่อน้ำแตกนะฮะท่อ PVC แตกและรั่ว เราสามารถนะฮะทำได้นะครับ เราทำได้ง่ายๆประหยัดนะครับ ไม่ต้องไปตลาดนะครับ เพียงแต่เรามีเศษวัสดุเหลือใช้ของเราก็สามารถทำได้นะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่คือท่อ PVC นะฮะที่เรา ใช้นะฮะ ใช้น้ำผ่านมาเพื่อรด ผักหวานป่านะครับ แต่ท่อตรงนี้มันแตกนะฮะมันแตกด้วยสาเหตุอะไรก็ ไม่เป็นไรนะฮะ เราจะทำการต่อตรงนี้ยังไง โดยที่เราไม่ต้องไปตลาดนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อข้อต่อนะครับ แบบประหยัดนะครับ เราใช้ เศษท่อนะฮะเท่ากับท่อ ตัวนี้นะฮะ มาต่อยังไงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับฮะมันแตกอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะเราก็หั่นเฉพาะช่วง ความยาวของแผลท่อนะฮะที่แตกออกมานะฮะ เนี่ยมันแตกประมาณนี้นะครับ แตกประมาณนี้ นะฮะ เราก็ ตัดส่วนที่แตกออกมานะครับ เขาเป็นแผลตรงนี้นะฮะ เป็นแผลตรงนี้ เราก็หั่นนะครับ หั่นที่เท่ากับความยาวของท่อที่แตกออกมานะครับอันนี้ เท่ารอยแผลที่แตกออกมาความยาวนะครับอันนี้ จากนี้อันนี้นะฮะเขายาวประมาณนี้นะครับเราก็หั่น รอยที่แตกแบบนี้นะครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวส่วนตรงนี้จะต่อยังไงโดยเราไม่ต้องใช้ข้อต่อไม่ต้องไปซื้อนะครับ เพียงแต่เราใช้เศษท่อเราที่มีอยู่เนี่ยเอามาต่อตรงนี้นะครับ ทำอย่างไรเดี๋ยวเราติดตามชมนะครับ
พี่น้องครับเราก็ตัดท่อนะฮะอันนี้เป็นรอยท่อที่แตกเสียออกมาเมื่อกี้นี้นะครับที่เราไปดูที่สวนนะครับ เสร็จแล้วเราก็หาเศษท่อนะครับ ที่ยาวพอประมาณนะครับมาเทียบแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นท่อที่เราตัดออกมาจากท่อที่เสีย ท่อที่เราจะนำมาเป็นข้อต่อเนี่ย ห่างจาก นะฮะหัวท้ายของท่อที่เสียเนี่ยประมาณสัก6เซน6เซน7เซนนะครับสองฝั่งเลยนะครับ อันนี้ห่างสัก6เซน7เซน นะครับเสร็จแล้วนะฮะ เราก็นำท่อนี้นะฮะ ท่อที่เราจะใช้ต่อเนี่ยมาลนไฟ ลองดูนะครับ ลนไฟ
ลนไฟหมุนไปเรื่อยๆนะครับจนฝาท่อเขาจะอ่อน จะเห็นว่าปลายเขานะฮะเริ่มจะอ่อนแล้วนะฮะเราสังเกต ครับ เสร็จแล้วเราก็นำ ท่อที่อ่อนแล้วเนี่ย มาที่ มหาเหล็ก2 นิ้วครับ อันนี้ นี่ฮะ อันนี้ก็2 นิ้วท่อนี้ก็2 นิ้วครับเราก็นำมาสวม แล้วก็อัดเข้าไปนะครับหมุนรอบๆ ให้สวมเข้าไปจนสุดนะฮะ แล้วกลับไปที่เดิมอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ หมุนอีก นะครับลนไฟนะครับลนไฟพออ่อน ครับ เพื่อให้ปลายเขาบานออก สำหรับใช้เป็นข้อต่อพอรู้สึกว่าเขาอ่อนแล้วเราก็ไป ที่เหล็ก2 นิ้วนะครับใช้เหล็กจะดีนะครับเพราะเหล็กจะแข็ง สวมอย่างเก่า นี่ฮะ สวมอย่างเก่า นะครับเสร็จแล้วจะให้เขาอยู่ตัวทำไงเราก็ไปที่น้ำครับไปหาน้ำ อันนี้เขาก็จะแข็งและท่อก็จะบานออกแล้ว แล้วก็ไปทำอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราต้องใช้สองด้านนะครับ ไปลงไฟอีกฝั่งหนึ่ง ด้านนี้เราได้แล้วนะฮะ เห็นไหมฮะเขาจะเริ่มอ่อน เอาละครับพักเดียวนะฮะเริ่มอ่อนเราก็ไปที่ท่อเหล็ก ขนาดเดียวกันนะฮะ เราก็สวมพยายามสวมให้เข้านะ พยายามสวมให้เข้าแล้วก็ดันหมุนนะฮะ ดันหมุน นะฮะ รู้สึกว่ายัง ไม่พอนะครับทำอีก ไปลงอีกรอบนึง เห็นไหมครับ นี่นะฮะ จะให้แข็งตัวเราก็ไปลง ไปชุบน้ำ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำ ท่อนนี้นะฮะไปต่อตรงที่เราผ่าออกนะครับเราก็จะนำไปสวมนะฮะ จะสวมนะครับแล้วก็เราก็ไม่ต้องซื้อท่อ นะครับมาต่อ นี่ฮะ ไปสวมแล้วเราก็ไม่ต้องซื้อท่อนะครับ พี่น้องครับหลังจากที่เราได้นำท่อที่จะใช้สำหรับต่อเนี่ย ไปทำหัวให้เขาบานแล้วนะฮะทำหัวให้เขา บานออกทั้งหัวท้ายนะครับทั้งสองด้านเลยนะฮะ อย่างนี้นะครับ นะฮะอย่างนี้ เราก็นำท่อนี้นะฮะมาสวมตรงนี้นะครับ ครับ นี่ครับ จะทากาวนะครับกาวสำหรับท่อทาท่อ PVC นะครับ นะฮะ ครับทาน้ำยาให้ทั่วๆ ครับ ท่อที่เราสำหรับใช้ต่อเมื่อกี้นะฮะที่เราทำสำเร็จเราก็สวมไว้ก่อน นี่ฮะ นี่ฮะ และถ่ายอีกด้านหนึ่ง เนี่ย เราสวมไปนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ให้แห้งนะฮะทิ้งไว้ให้แห้งสักพักหนึ่ง ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถที่จะต่อท่อ นะครับที่แตกนี้นะฮะที่แตกเนี่ย ตรงนี้นะครับเราทำท่อมาแทนได้โดยที่เราไม่ต้องไปตลาดนะครับเราใช้เศษท่อที่เรามีอยู่นะครับทำ นะครับอันนี้ก็จะ เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้สวนผักหวานป่าผอ.ป๊อกอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรีก็ขอ นำนะฮะความรู้เล็กๆน้อยๆนะที่พอจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับ นะฮะด้วยภูมิปัญญานะของเราเองนะครับมาให้พี่น้องได้รับชมกัน ถ้าเรามีสิ่งใดที่เป็นประโยชน์อีก นะฮะ เราก็จะนำมาให้พี่น้องอีกเช่นเคยนะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่อุดหนุนและก็ติดตามเรามาตลอด ถ้าเห็นเรามีประโยชน์ก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ